ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธ.ก.ส.สาขาย่านตาขาว ตั้งอยู่เลขที่ 295/28 หมู่ที่ 1 ถนนตรังปะเหลียน ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง บริหารงานโดย นางพจนีนินวงศ์ ผู้จัดการสาขาย่านตาขาว มีพนักงานและลูกจ้างรวม 18 คน ให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ และมีการให้บริการในวันหยุดเป็นกรณีพิเศษ เช่น การยืนยันตัวตนตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ บริการรับเงินกฐิน บริการรับเงินนอกสถานที่ งานบริการด้านการเงินการธนาคาร เวลา 8:30 น.จนถึง 15:30 น.มีการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หยุดพักกลางวัน งานบริการด้านสินเชื่อ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการ โดยลูกค้าธนาคารส่วนใหญ่ใช้รถจักรยานยนต์และรถยนต์ส่วนตัวในการเดินทาง มีที่จอดรถไว้ให้บริการลูกค้า มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางการเข้าถึงตำแหน่งสะดวกและชัดเจน ป้ายสัญลักษณ์โลโก้ธนาคารมองเห็นได้ชัดเจน รวมถึงมีแผนที่ใน Google Map มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ อาทิเช่น จุดบริการน้ำดื่ม ถังขยะแบบยกเคลื่อนที่ได้ ราวกันตก ทางลาด ที่จอดรถ ที่นั่ง ห้องน้ำ สัญญาณกริ่งขอความช่วยเหลือ รวมถึงจุดรวมพล มีแผนผังแสดงขั้นตอนการรับบริการแต่ละประเภท มีพื้นที่การบริการอย่างเพียงพอ สะดวกสบาย มีป้ายเตือนที่อันตรายที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน รวมถึงพื้นที่ให้บริการมีแสงสว่างที่เพียงพอ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน โดยมีการติดตั้งหลอดไฟ LED ที่มีปริมาณแสงสว่างตามมาตรฐาน ตั้งอุณหภูมิระบบเครื่องปรับอากาศที่ 25 องศาเซลเซียส มีการล้างทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศเป็นประจำ รวมถึงมีการจัดทำกิจกรรม 5 ส.
มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับความต้องการและความคาดหวังของผู้รับบริการ ได้แก่ เอกสารแบบพิมพ์ ที่จอดรถ เก้าอี้พักคอยลูกค้า ระบบ Wi-Fi น้ำดื่ม กาแฟ ที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ รวมถึงคอมพิวเตอร์สำหรับค้นหาข้อมูลข่าวสาร มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ แยกชายหญิง และผู้พิการ มีจุดบริการแรกรับ เพื่อคัดกรองก่อนเข้ารับบริการ โดยมีพนักงานให้คำแนะนำในการรับบริการ มีระบบบัตรคิว เรียกลำดับคิวอัตโนมัติ โดยแยกประเภทธุรกรรม เพื่อให้บริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและเป็นธรรม มีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการ ในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ โดยการสแกน QR Code และการหยอดเหรียญประเมินความพึงพอใจ ทั้งนี้จะนำผลการประเมินความพึงพอใจ มาวิเคราะห์และปรับปรุงการให้บริการ สำหรับพนักงานที่ให้บริการด้วยใจดีเด่น ระดับสาขา จะมีการให้รางวัล และติดประกาศยกย่องพนักงานให้ลูกค้าทราบ โดยจะได้รับการส่งเสริม ให้พัฒนาตนเป็นพนักงานบริการด้วยใจดีเด่นระดับประเทศต่อไป มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ มีการจัดพื้นที่สีเขียวให้ลูกค้าได้นั่งพักผ่อน มีการสำรวจความต้องการของผู้มาใช้บริการ และอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า เพิ่มงานบริการนอกสถานที่ เช่น การจ่ายเงินผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง งานบริการด้านสินเชื่อ งานเครือข่ายพัฒนาลูกค้าและธุรกิจชุมชน งานบริหารจัดการหนี้ รวมถึงงานบริการด้านอื่นๆ เช่น สนับสนุนน้ำดื่ม มอบทุนอาหารกลางวัน ร่วมโครงการบริจาคโลหิต มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการให้บริการลูกค้า ผ่านระบบ A-Mobile ATM SMS Line BAAC Connect โดยให้บริการเชื่อมโยงทันทีในทุกเวลา ทุกสถานที่ ทำให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อน เพื่อช่วยงานให้บริการให้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ทุกที่ทุกเวลา ทุกช่องทาง ทุกโอกาส มีระบบการรับฟังเสียงลูกค้าที่มีประสิทธิภาพ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีห้องรับเรื่องร้องทุกข์ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของผู้รับผิดชอบ มีแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน พร้อมทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงานเป็นประจำทุกเดือน มีการจัดสรรบุคลากรที่เหมาะสมในการให้บริการ มีแผนสำหรับการให้บริการแบบศูนย์ราชการสะดวก โดยการกำหนดแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับระบบจัดการเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ มีการประชุมเพื่อค้นหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข แลกเปลี่ยนเรียนรู้ กำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานที่ดีเป็นประจำทุกเดือน ทั้งนี้ได้มีการจัดทำโครงการชุมชนนักปฏิบัติ สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ในเรื่องการบริหารจัดการหนี้แบบคุณภาพ เพื่อส่งเสริมให้ลูกค้ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในด้านผลงานโดดเด่น ธกส.สาขาย่านตาขาว ได้รับรางวัลชุมชนนักปฏิบัติดีเด่นชนะเลิศ จากสำนักงานธกส.จังหวัดตรัง และรางวัลเพียรพยายาม จากธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนล่าง ได้รับโล่รางวัล KM Day การพัฒนาองค์ความรู้ รองชนะเลิศอันดับ 2 จากธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนล่าง ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ โดยกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับรางวัลสถานประกอบการกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ระดับจังหวัดตรัง จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ธกส.สาขาย่านตาขาว มีการพัฒนาระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดทำ QR Code แบบแสดงความประสงค์ขอขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้าผู้กู้ เพื่อเป็นการลดขั้นตอนการมาติดต่อธนาคาร ลูกค้าประหยัดเวลาและลดค่าใช้จ่าย รวมถึงรับทราบข้อมูลการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ โดยเชื่อมโยงข้อมูล นำ QR Code ไปวางประชาสัมพันธ์ไว้ อาทิเช่น สำนักงานเกษตรอำเภอย่านตาขาว การยางแห่งประเทศไทยสาขาย่านตาขาว รวมถึงหน่วยงานให้บริการส่วนตำบลในเขตพื้นที่สาขาย่านตาขาวด้วย ธกส.สาขาย่านตาขาว มีความมุ่งมั่นในการให้บริการด้วยใจที่เป็นเลิศ สร้างความประทับใจที่ดีให้กับลูกค้า พร้อมที่จะเข้าสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center GECC เพื่อให้ลูกค้าได้รับการบริการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ตอบสนองความพึงพอใจสูงสุดของผู้รับบริการ
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ